อันนี้นะคะจะเป็นวิธีการ add กล้องนะคะ เข้ากับตัวหลอดไฟตัวนี้นะคะ เวลาเรา add นะคะ ให้เราเชื่อมต่อไฟเข้ากับกล้องตัวนี้ก่อนนะคะ พอกล้องหมุนมีเสียงสัญญาณตืดๆออกมาแบบนี้นะคะ ให้เข้ามาที่ ตัวโทรศัพท์ เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ จะเป็นแอปพลิเคชัน Yoosee กด skip เลยค่ะ นะคะ เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดมาที่เพิ่มต่อเพิ่มอุปกรณ์นะคะ เขาจะให้เราสแกน QR code นะคะ พอเรากดสแกนเสร็จนะคะ กดติ๊ก แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป สักครู่นะคะ เราต้องเปิดข้อมูลตำแหน่งของตัวโทรศัพท์ด้วยนะคะ พอเราเปิดข้อมูลโทรศัพท์เสร็จใช่ไหมคะ เปิดตัวตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นชื่อ Wi-Fi ของที่บ้านเรานะคะ ให้เราใส่ password Wi-Fi ของที่บ้านเราให้ถูกต้องนะคะ ใส่เสร็จแล้วให้เข้ามาที่การขั้นตอนต่อไป มันจะอยู่ที่หน้านี้นะคะ ให้เรากดไปที่เชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องที่ขึ้นต้นด้วย GW นะคะ ไปที่การเชื่อมต่อ Wi-Fi หาชื่อกล้องของเขานะคะ เป็น GWAP แล้วก็ตามด้วยตัวเลข ตัวเลขดูจากตรงไหน ดูจากตรงนี้ได้เลย ตัวนี้นะคะ เห็น ID ตรงนี้ไหม อันนี้คือตัวเลขของเขานะคะ เราหาได้เลย GWAP แล้วก็ตามด้วยตัวเลข เห็นไหมคะ จะตรงกัน เรากดเชื่อมต่อเลย รอให้เขาเชื่อมต่อก่อนนะคะ อย่าเพิ่งออกจากหน้านี้นะ นะคะ ถ้าเป็น Android นะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เขาจะถามว่าให้เราเชื่อมต่อเครือข่ายตัวนี้ไหม ให้เรากดเชื่อมต่อ ให้กดใช่นะคะ ถ้าเป็น iOS นะคะ มันจะไม่ได้ขึ้นให้ แต่ว่ามันจะสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ ให้เรากดเข้าไปได้เลย ตัวกล้องก็จะมีเสียงพูดนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
เนี่ยค่ะ พอออนไลน์แล้วเราสามารถตั้งชื่ออุปกรณ์ได้เลยนะคะ จะเป็นตามตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะพิมพ์เองก็ได้ ถ้ากดพิมพ์เองก็เข้ามาที่ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถพิมพ์เองได้เลย อันนี้จะสมมุติไปก่อนนะคะ ว่าเป็นตัวนี้ แล้วก็กดแน่นอน อันนี้ก็กดตรวจสอบอุปกรณ์ของฉัน เนี่ยค่ะ อันนี้คือวิธีการ add กล้องนะคะ การตั้งค่าทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าทุกอย่างของเขานะคะ อันนี้แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะใช้งานหรือตั้งค่าแบบไหนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าเราสมมุติเราอยากจะแชร์ให้เขาดูนะคะ อีกเครื่องหนึ่งอยากจะให้คนอื่นดูด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะคะ ลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ตัวกล้องหลักเนี่ย เครื่องหลักนะคะ ให้เข้ามาที่จุดๆไข่ปลา3จุดตัวนี้นะ เห็นคำว่าแชร์ไหมคะ เข้าคำว่าแชร์ อีกเครื่องหนึ่ง ตัวนี้นะคะ รหัส QR code อีกเครื่องหนึ่งก็กดบวกจากแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็มาสแกน QR code ตรงนี้ได้เลย เราก็จะสามารถแชร์ให้เขาดูได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ